บัดนี้จะได้เมตตาท่านพระครูปืนท่านพระครูเลี้ยงเมตตาพรมน้ำมนต์ให้กับญาติโยมเบื้องหน้า นิมนต์ทั้งสองรูป นะครับ จากนั้นลูกศิษย์ถือบาตรน้ำมนต์
สวัสดี เอฟ ซี อาจารย์ทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้ มีพิธีพุทธาภิเษกที่ธรรมอุทยานนะครับรุ่นยอดรวยๆนะครับ
พรมน้ำมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคล
แล้วก็
กับสาธุชนพุทธบริษัททุกท่าน
พี่มวลสารพระกิ่งนะครับตอนนี้ นะครับ สมเด็จธงชัยนะครับเป็นประธานในงานนะครับ
ในวันนี้
ที่ธรรมอุทยานนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับ
จะได้รับพร อันเป็นมงคลทุกท่านประนมมือรับพรไปพร้อมกันนะ
สวัสดี ดูคนเยอะมากนะครับ
ยะถาวาริวหาปุลาปริปุเรนติสาคลังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติ อิจิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิชโตสเพปุเรนตุสังกปา
ฝากติดตามด้วยนะครับใครที่ยังไม่กดติดตามอาจารย์นะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ
จันโทปนะละโสยะถามณิโชติระโส ยะถา สัพพิติโย
หลวงพ่อแปะนะครับ
วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัส
หลวงตาแปะนะครับ
ตุมา เต ภวัตวันตรายโย สุขีที อายุโกภวะภิวาทนาสิ เรสเน จังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรม วัฏันติอายุวันโน สุขัง ภา ลั ภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเท
วตาสัพพธัมมา นุภาเวนัสทาโสทิภวันตุเต
ภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆา นุ ภา เว นัสทาโส ทิ ภ วันตุเต
สาธุดังๆพร้อมกั
สาธุ
น
สาธุ
วันนี้ เมตตาในเจ้าพระคุณสมเด็จพระมหารัชมงคลมุนี โยมสาธุกับเจ้าพระคุณสมเด็จพร้อมกัน
สาธุ
วันนี้ เมตตาอย่างยิ่ง จะได้ให้หลวงปู่ศิลาได้ นะอวยพรลูกหลานที่ได้เดินทางมาในวันนี้
มันจมว่าเดี๋ยว
ไม่ว่า
จมนะ
ครับ
เจริญพร ทั้งสองฝั่งหลา
สาธุ
ฝั่งไทยกับฝั่งลาว
ครับ
ฝั่งจีนไม่ว่า
แม่ครับพ่อครับ ฟังจีนนะครับ
มาหลายแต่ มาเหมือนโลกกันว่า
ครับมาเบิดเลยครับดูครับ
ที่กงก็มา
โอ้จีกงก็มาสาธุ
ยูนิเวิร์สก็มาโอ้ย มาเหมือนตัว ไม่ว่ายูนิเวิร์สตั้งไหนเบิ่งแล้วก็เบิ่งอีกอยู่ ขอให้มีความสุขความเจริญ
สาธุ
ปรารถนาเงินให้ได้เงินปรารถนาทองให้ได้ทอง
สาธุ
ปรารถนารถก็ให้ได้รถ
สาธุ
ปรารถนาที่ก็ให้ได้ที่
สาธุ
อันปรารถนาเป็นสิ่งว่าเอาตังต่อ อายุวันโนสุโขพลัง
สาธุ
อาจารย์ยิ้ม เจริญพรเรียนเชิญครับ
โอกาสนี้ถือว่าเป็น
หลวงปู่เห็นแล้วนะครับ
โอกาสสำคัญได้ถือเอาฤกษ์ขึ้นเก้าค่ำเดือนเก้าวันนี้นะครับ
หลวงปู่หลวงปู่หันมาหัวเห็นแล้วครับ
ได้ขอ โอกาสขออนุญาตนะครับท่านเจ้าพระคุณสมเด็จ และเพื่อที่จะให้หลวงปู่ได้ปั๊มพระปิดตา คนสามบ้านกินน้ำบ่อเดียวเป็นปฐมฤกษ์เก้าสิบเก้าองค์นะครับ กันเจปิงบ่มากผมเอาผู้เดียวเด้อครับ เจปิงบ่มากก็ได้ยอดเด้อครับ เก้าสิบเก้าองค์
สวัสดีครับ
ตีกลอง
ชยันโต โพธิยามูเล สักยา นังนันทิวัตโน เอ วังภวังวิชโย โห หิชยา สุชยมังคะเล อปาราชิตปัลลังเก สี เส ปะทวิโป คะเล อภิเส เก สัพพพุท ธา นังอา คาป โต ปโม ทติสุนาคา ตังสุมังคลังสุปาปาตังสุโห ทิตังสุขโน สุโข โต จะตุยิ ทังพระมจาริสุปทา กินังกายกรรมังวาจากรรมังปทากินังปทากินังมโนกรรมังปณิ ทิ เตปทา กินาปทากินานิกาตวานรพันตาเต ป ทากิเน ชยันโต โพธิยาโม เลสักยา นังนันทิวัตโน เอวังภวังวิชโย โห หิชยาสุชยมังคะเล อปาราชิตปัลลังเก ติเส ปะทวิโป กะเล อภิเส เก สัพพพุทธานังอา คา ปะโต ปะโม ตติสุนังค ตังสุมังพลังสุปาปาตังสุโห ทิตังสุขโน สุโข โต จะสุเยตังพระมจาริสุปทังหิตังกายกรรมังวาจากรรมังปทากินังปทากินังมโน กรรมังวานิติ เต ปทากินาปทากินานิกาต วานรพันตาเต ปาทากิเน สาธุ สาธุ สาธุ
ในการบัดนี้ เราจะได้กราบพระรัตนตรัย ซึ่งเป็น ความสำคัญ ที่เราได้เคารพนับถือ
ญาติโยมก็อยู่ในความสงบประจำที่ให้เรียบร้อย
ขณะนี้
อ้าวญาติโยมพนมมือขึ้น กราบในบารมีธรรมหลวงพ่อเจ้าพระคุณสมเด็จสามหนสาธุสามหน
สา
สาธุ
ธุ
สาธุ สา ธุ นี่คือ พระเดชพระคุณเจ้าพระคุณสมเด็จ พระมหารัชมงคลมุนีโยมพนมมือไว้ ขณะนี้หลวงพ่อเจ้าพระคุณสมเด็จนั้น จะได้เข้าไปในกุฏิ
ฮะ
เรียนรับรองกุฏิไม้ เออ
ผมเห็นแล้วย่างอยู่นี่เมื่อกี้นี่
รุ่นนี้เรียกว่ายอดรวยรว
เมื่อกี้ย่างไปย่างมาอยู่มันผมบอก
ย เออ นี่บารมีเจ้าพระคุณสมเด็จที่เราทั้งหลายรู้จักสนิทกันดีว่าหลวงพ่อเจ้าคุณสมเด็จธงชัยสาธุอีกสามหน
สา
สาธุ
ธุ
สา ธุ สา ธุ ซึ่งตอนนี้ หลวงปู่ หลวงปู่ได้นั่งอธิษฐานจิตเมื่อกี้ ได้ ปั๊มพระปิดตา ปิดตาไปแล้วและก็เททองไปแล้ว ซึ่งต่อต่อต่อนี้เลย อ๋ออ้าวเอ๊ะ อ้าว หลวงปู่พูดอย่างโยมโยมใช่ไหม ปู ปูที่ว่าอย่างนี้ยังไงบ่ปู ที่ว่าอย่างกระโยมยังไงบ่
อัน อันยูนิเวิร์สเพิ่นว่าสิขายเพชรพะนะ เออ เออขายเพชรขายทองว่า แล้วก็บ่มีหยัง
เขาบวงสรวงจากโมงเนี่ย
ทางลาวเงินกีบก็บ่ทันวางไหนอยู่
เที่ยง